อย่างนี้ออกแต่งการจีนอ่ะขั้นดูแฟรนชูเอสน่ะบุญน่ะหืมดินที่ติดอยู่ในตัวเองฮะฮัมไอ้ที่กันดันเดอร์โรเวอร์ที่เด็กไอ้ที่นี่อันเดอร์ còn đây là một mảnh kim loại <laughs> phốtan, còn là, còn là một mảnh kim